พื้นที่หลังบ้านนี่เหลือแค่นิดเดียวจัดให้มันสวยทุกคนเอาไว้นั่งเล่นตอนเย็นย่างหมูกระทะอะไรก็ว่าไปการ
แต่อยาก ปิ้ง จัด
F ต้นไม้กันรัวๆเลยค่ะช่วงนี้คนก็มองว่าหนูไร้สาระนะ
บาง
เพราะว่าคนแถวนี้เขาไม่ทำกันรู้ไหมว่าใครเป็นคนพูดหนูเองค่ะซื้อต้นไม้ทำไมแพงก็แพงเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าโดนบ่นไปหลายยกเลยงานมาเหนื่อยก็มีมุมผ่อนคลายบ้างรั้วบ้านกามาไนท์ตัวนี้นะมีคนขอให้หนูรีวิวเยอะมากหน้าหนูมารีวิวให้แน่นอนคนบอกว่าไม่ทำรั้วทึบไปเลยทำแบบนู้นแบบนี้เออก็แล้วแต่คนชอบเนาะหนูชอบแบบนี้รู้สึกว่ามันโล่งสบายตาดีหินที่ใช้จัดสวนนะหนูไปซื้อที่ร้านโดยเฉพาะมีหลายเกรดหลายรูปแบบให้เลือกปรับหน้าดินเรียบร้อยแล้วลงด้วยผ้าคลุมดินคลุมดินสีดำตัวนี้ป้องกันหญ้าขึ้นนะคะจากนั้นก็เทหินจัดสวนปรับแต่งให้สวยงามตามที่เราชอบเลยค่ะจัดให้เป็น
แล้ว แม่ จะไป โดน ทำ แล้ว คลิป บาง เอียง ส่วน มี ปรับ ผ้า หลัง ค่ะ
layer นะคะ ต้องมีที่กั้นดินด้วยเพื่อป้องกันหินจัดสวนแต่ละสีนี่มันผสมก็จะมีแผ่นทางเดินด้วยนะคะ
เพื่อ กัน
เพื่อให้สวยงามและเดินได้สะดวกนี้ก็จะเป็นต้นแก้วเจ้าจอมนะคะเพิ่งจะ
มุม
F มาน้องลงดินเมื่อไม่กี่วันมานี้เองให้น้องอยู่รอดปลอดภัยช่วงแรกนี้น้องก็จะใบร่วงก่อนโอ้ทุกคนไม่อยากให้ถึงวันนั้นเลยตอนนี้เริ่มเหลืองแล้วก็ร่วงแล้วนะคะฝั่งซ้ายอีกมุมก็จะมีต้นสนอยู่ต้นหนึ่งหนูล้อมต้นไม้ด้วยอิฐประสานหาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปเลยทั้งแบบตรงและแบบโค้งหลังบ้านของหนูก็จะประมาณนี้เลยค่ะตอนนี้จัดสวนไม่มีวันสิ้นสุดจริงๆยังมีการ
เอา ขอให้ ค่ะ ตอน ค่ะ ค่ะ หาร มี ส่วน ใส่
F ต้นไม้รัวๆ